Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมาทำนะ reaction นะฮะ Summer Video นะฮะเพลงล่าสุดนะฮะก็คือเพลง Casual นะฮะที่เขาเพิ่งปล่อยมานะฮะยังไม่ปล่อยเลยดีกว่า ตอนนี้กำลังจะปล่อยแต่ยังไม่ปล่อยนะฮะเหลือเวลาอีกแค่ 1 นาทีเท่านั้นที่Summer Video Casual นะฮะจะปล่อยออกมา ตื่นเต้นมาก นี่ก็คือหน้าจอตอนนี้คือกำลังรอ รอทาง Official ปล่อยอยู่นะฮะ แล้วตอนนี้คือคนที่แบบมาเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรแชทอะเนาะ เยอะมากว่าแบบรออะไรเงี้ยนับเวลาถอยหลัง 5 4 3 2 กันใหญ่เลยนะฮะ ตอนนี้บอกเลยว่า หลาย ๆ คนก็ตื่นเต้น และตอนนี้คือเวลา1 ทุ่มตรงแล้วนะฮะ ก็น่า จะปล่อยแล้วเร็ว ๆ นี้นะฮะ รอรอเลย นี่ตื่นเต้นขนลุกเลยเนี่ยขนลุกมาก เอาจริง ๆ เอาละมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะตอนนี้ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า MV จะเป็นยังไงนะฮะ มาแล้วมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังนับถอยหลังอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็จะเป็นแบบว่า คือตอนนี้เขานับถอยหลังอยู่นะฮะ แต่จะบอกว่า อันเนี้ยจะเป็น unit ที่มี 4 คนนะคะ เพราะก่อนหน้านี้คือ unit วัดประละนะฮะ ก็ถือว่าทำสถิติได้ดีมากๆนะฮะ ตอนนี้ยอดวิวจะ2ล้านเออ2ไม่ใช่2ล้าน 20 ล้านวิวแล้วนะสำหรับวัดประละนะ unit แรกที่เขาปล่อยออกไปนะฮะสำหรับ unit นี้นะจะมีนะ4คนนะน้องไม้น้องพันน้องตาออมแล้วก็น้องฝ้ายนะฮะบอกเลยว่าเด็ดๆไม่แพ้กันเด็ดๆไม่แพ้กันนะฮะสำหรับเพลง Casual เองก็เป็นเพลงที่เพราะมากบิมฟังหลายรอบมากนะฮะวันนี้เราจะมาดู Summer Video กันว่าน้องๆทุกคนน่ะ จะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีแบบว่าอะไรมาให้เรารู้สึกว่า ติดตามหรือว่าจะมีอะไรให้เรารู้สึกตื่นเต้น แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดู Summer Video นะก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่า เรานับถอยหลังอยู่นะฮะ ยังไม่มาแล้วเนี่ยยังไม่มา นี่นะฮะนับถอยหลังนะฮะ9นะฮะ8 7 6 5 4 3 2 1 let's go หุยตื่นเต้นว่ะ มาแล้วมาแล้ว ว้าว น่ารักมาก โอ้โห เชด
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไงมั่นใจ
โอ้มาอย่างสวยอะ
ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow.
อืม
We can keep it casual.
หุยชอบกล้วยชุดนี้มาก กล้วยโคตรเท่อะ
แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด
ตาออม
ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ
ตาออมเก็บหน้าม้าแล้ว น่ารักมาก
Go and take it slow.
ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual เธอคงได้ยินที่ใครเขาพูดกัน
เหมือนเป็นบ้ายิ้มคนเดียว
ต้องตามใจฉันจึง
คือไม้น่ารักมาก
เริ่มคุยกันได้ไม่เท่าไร
เฮ้ยชอบกล้วยชุดนี้มากน้องฝ้ายคืออย่างเท่อะมีสูตรมีอะไร
ที่ทักมาอยากจะรู้ว่าเธอคิดอะไร อยากรู้จักฉันจริงๆ
น้องพันธุ์หุ่นดีจัง
Just be yourself ได้ไหม
ชอบอะชอบตาออมลุคนี้มากเลย ไม่มีหน้าม้า แล้วก็เซ็กซี่มาก
Yeah, get it, get it, get it, yeah. Oh เอาให้ชัวร์
อื้อหือชุดน้องพันธุ์
ที่เราเป็นแบบนี้มันเก่า ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไม่มั่นใจ
โอ้มีท่าเต้นมีท่าเต้นด้วย
ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow. We can keep it casual.
ชอบไม้มัดแกะเหมือนกันนะ ผมยาวดี
ไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow.
ไม่น่ารักจังเลยอะ
ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual.
เอาละ
Hey ถ้าเธอไม่คิดที่จะรัก
Yeah.
Don't you make no fuss. We out here like gangsta. Let it go, let it go, yeah.
ป้ายอย่างเท่อะโอ้โห ตาออม my god เซ็กซี่เวอร์
บอก
Yeah โหน้องพันธุ์
Careful how you play your cards when you have a queen.
โอ้โห
Raise your hands. We don't take no from any man. I just wanna let you know like oh
เห็นตาออมแล้วแบบ หยุดยิ้มหยุดยิ้มไม่ได้
ไม่ต้องพูด
โอ้โห น่ารักมากอ่ะเปลี่ยนชุด
ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow.
เอาละเดี๋ยวเราต้องไปจำท่าเต้นละ
We can keep it casual. แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow.
น่ารักทุกคนเลยจริง
ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual.
ๆอื้อหือมีการแจก IG ไว้ด้วย เอ้ย น่ารัก น่ารักจริง น่ารักมาก เฮ้ย ชอบแบบชอบการนั่ง position แบบนี้อีกแล้ว จบดีอ่ะ
รักจริงไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
เออ เหมือนแบบเป็น feel แบบลง story ไหม IG อะไรอย่างนี้
We can keep it casual. แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมาย
เฮ้ย อันนี้เต้นพร้อมกันดีมากเลย
ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ
น่ารักทุกคนเลยอะ
Take it slow. ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual.
ว้าว บราโวมาก คือ ก็จบไปแล้วสำหรับ เพลง Casual นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า ค่อนข้างแตกต่างจากเพลงวัดประละ unit ของวัดประละมาก ของวัดประละเนี่ยจะเป็น feel แบบถือไมค์ร้องเพลงใช่ไหม แต่อันนี้เขาจะดูยังมีความมี story บ้างว่าแบบไม่ได้ถือไมค์ไงแต่แบบร้องไปด้วยเต้นไปด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ มีความเล่นหน้าเล่นตาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอันนี้ดีเราชอบนะ คือเพลงอ่ะไม่ได้ยาวมาก แต่มีอะไรให้ดูตลอดเวลา เราไม่สามารถละสายตาจากน้องๆทุกคนได้เลยนะฮะ ต้องขอพูดทีละคนเลยละกันนะฮะ เอาคนแรกก่อนก็คือไมค์เนาะ น้องไมค์คือคนที่เปิดตัวใช่ปะ ไมค์ลุคนี้คือน่ารักนะ น่ารักมาก เพราะว่าปกติอะเราก็จะเห็นไมค์ปล่อยผมเนาะตามเพลงต่างๆ แต่วันนี้คือไมค์แบบมัดแกะสองข้าง เราจะเห็นไมค์มัดแกะสองข้างคือตอนแบบนู่นเลยในรายการแบบ อะไรนะ Girl Group Star ตอนเพลงจีจ๊ะ อันนั้นคือมัดผม เพราะผมน้องเขายาวอะเวลามัดปุ๊บมันดูน่ารักไปหมดอะชุดเชิ้ตคือแบบดีนะฮะ แล้วก็ ต่อไปคือ น้องฝ้ายหรือกล้วยนั่นเอง คือชอบฝ้ายลุคนี้มาก คือชอบมากๆ คือตัวเองอะ ใส่สูทอยู่คนเดียวอะแต่เป็นสูทแบบน่ารักอะลายสก๊อตอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ บวกกับ หน้าของเขาแล้วก็ชุดของเขามันมีความแบบเอ้ยแบบเท่อะมันเท่อะดูแล้วมันแบบเอ้ยชอบมากเลยอะแล้วก็น้องพันช์ชุดของพันช์อะคือต้องหุ่นอย่างพันช์ถึงใส่ได้ ต้องบอกแบบนี้เลย คือเขาจะมีความแบบเซ็กซี่เบาๆอะไรเงี้ยชุดแบบใส่มีแบบเหมือนจะเหมือนถุงน่องตะข่ายตะข่ายอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักมาก แล้วก็แบบได้แรปอะไรอย่างงี้ คือ แล้วผมน้องก็จะออกแบบ หยิกๆหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็ดูเปลี่ยนลุคไปเหมือนกันนะ ดูแบบลุคนี้คือดูแบบ เป็นสาวอะเป็นสาว ส่วนคนสุดท้ายคือตาออม ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ ตาออมคือเซ็กซี่มาก ไม่ว่าจะเป็นฉากนอนฉากนั่งก็ตาม คือแบบ เซ็กซี่จริงๆอะด้วยชุดของตาออมด้วยอะมันเลยดึงให้เขามีความแบบ sex appeal สูงมากอะแหมมากินมัชเมลโล่น่ารักมากตาออมลุคนี้คือดีมาก แล้วก็ไม่มีหน้าม้าแล้วด้วย คือเก็บหน้าม้าไปก็จะเป็นอีกลุคนึงของตาออมไปเลย แล้วก็รู้สึกว่า โดยรวมนะ เราชอบเพลงอะเพราะอยู่แล้ว เพราะเราเคยฟังตั้งแต่ตอนที่อยู่ใน The First Album แล้วใช่ไหม แต่เราไม่เคยได้เห็น เขาเรียกว่าอะไร Summer Video การเต้นการร้องอะไรเงี้ยท่อนไหนใครร้องอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นในวิดีโอนี้ซึ่งแบบดีสมกับที่รอคอยมากๆ แล้วก็ อยากให้เพลงนี้แบบ ดังดันเลยเดี๋ยวดันเลยจริงๆ เพราะว่า unit วัดประหลาเขาก็ทำไว้อย่างดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้น Casual เนี่ย บอกเลยว่าไม่แพ้กัน เพราะจริง ๆ แล้วน้องๆ 4EVE อะมีความสามารถทุกคนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น unit ไหนก็คือ 4EVE อยู่ดี คือทุกเพลงทุก reaction ที่ออกมาคือมันดีมาก เพราะว่าน้องๆทุกคนคือต้องบอกว่าน่ารักขึ้นสวยขึ้นมากๆนะคะถ้าเราดูตั้งแต่รายการเนาะอันนี้เหมือนแบบน้องๆแบบโตขึ้นเลยอะ เอออันนี้ชอบชอบจริงๆสมกับที่รอคอยมากๆเลยนะคะก็สำหรับใครนะที่ อยากติดตามน้องๆ 4EVE ทุกๆ คนนะฮะ ก็คือสามารถนะฮะไปดูใน YouTube ก็ได้ Twitter ก็ได้ IG ก็ได้ Facebook ก็ได้ หรือว่า TikTok ก็ได้ น้องๆเขามีแบบผลงานทุกช่องทางเลย ก็ไปติดตามน้องๆเขาได้ แล้วก็ MV นี้ดีนะ เออไม่ใช่ดิ Summer Video เนี้ยดีนะ แจก IG ให้ด้วย ถ้าใครเห็น <laughs> เออไปสามารถติดตามและ follow น้องๆใน MV เนี้ยเอ้ยในวิดีโอเนี้ยมีบอกก็ไปติดตามได้นะฮะ แล้วก็ ต้องบอกว่า เออ ฟังแล้วยิ้มคนเดียวได้จริงๆ กับเพลง Casual เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะที่ตามนะฮะ คลิปนี้จนจบนะฮะ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ Thank you for watching ฮะ